รับรางวัลแล้วไป รักจุดแล้ว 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 เอ้ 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 ไหว้ครู ไหว้ครู นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ พญายมข่มธรณีเนี่ย เราไม่ใช่ก็พญายมข่มธรณีเนี่ย เฉียง แทง เฉียง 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 กวาด กวาด งัด ถีบ เอา ขอหลบสักที ขอหลบ ขึ้นรับรางวัลแล้ว ขึ้นรับรางวัล โอ้ย รับรางวัลแล้ว รับรางวัล เวียดนามดิ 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 เอ้ เวียดนามดิแล้ว เวียดนามดิ เวียดนามดิ เอ้ย จอดไหนบาบาร้อยคนไหนอยู่